โอเคนะครับก็กลับสวัสดีด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง junior แน่นอนนะครับผมวันนี้นะครับเราจะไปบ้านเพื่อนอีกแล้วนะครับเราจะไปดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง อี พี ที่แล้วไปนะห้า โอเคนะครับผมตอนนี้ผมได้ทำการถึง เรือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับเพื่อนเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เรามาตกเบ็ดนะครับตกปลา โอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้หมายที่ต่อไปแล้วนะครับผม
ดับเครื่องก่อนนะครับ
ดับเครื่องก่อน
นี่ครับ เบ็ดของเราก็จะเป็น เบ็ดของอัสเลอร์นะครับ ลอกเป็นย่อวิว่า เอฟ ซี สองร้อย กบตัวนี้ก็จะใช้เป็นกบซุปตานะฮะ น่าจะเป็นขนาดกลางๆหรือมันก็เล็กนะฮะสองใบพัดนะครับตัวนี้มีสองใบตะหลิวนะฮะ แล้วก็ ก็หาหมายแถวๆตามทะเลนะฮะ ผมว่าผมเจอ
ทะเล
ผมเจอ น้ำดูดครับพี่น้อง
อุ้ยน้ำดูดจริงพี่น้อง น้ำน้ำมันวนเดี๋ยวผมไม่ดูพี่น้องโอเคนะครับพี่น้อง
ได้มาได้มา
พี่น้องทะเลนะ
เออได้มา
นู้นนะเป้าหมาย
ทางทางมา
หนึ่งสอง โอเคไปแล้ว
มาแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ยังไม่เห็นเลย เราดูเราดู
ดู เราดูกันนะครับ
มึงว่ามันมาไหม ว่ามา แต่มันอาจจะช้าหน่อยเหมือนน้ำลูกไม้อะ
ดูนะครับพี่น้องมาไม่มา โดนแล้วไหม
อ้าว โคตรแรง สึนามิ สึนามิมาแล้ว
เอ้า ชิบหายแล้วไง อยู่ไหนตอนนี้ ตรงนี้ก็ไม่มีครับทุกคนหายแล้ว อุ้ย
ยังเกิดขึ้นเหมือนเดิมพี่น้องเหรอ มาไหม
โดนแล้วไหม เฮ้ย ศูนย์กว่า
ไม่มันเดี๋ยวตายนี่เดี๋ยวมา
เออบางทีมันไปกลางอยู่งั้นกว่า
ไปพี่น้ำดิไปพี่น้ำพี่น้ำ ไปพี่น้ำตาดูพี่น้ำตาดู
โอเคครับเราลองปิดน้ำเลย กิดได้ปื้อไอ้บ้านนี้
แล้วเดี๋ยวผมต้องวางกล้องก่อน
โอเคไหมนะ
บอกเลย
เดี๋ยวนะแล้วปิดเปลือ
ไอ้นี่มาอยู่ตานี่ดิ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปอยู่ฝั่งนู้น
มาตาเลยดิมาตาเลย
นี่ครับพี่น้อง เอาเลยนุกล้อง
มาตาเลยมาตาเลย
มึงอย่าแก้รองเท้านะกล้องว่าง
จ้าหลงตากับจ้าเลยเลย มา เอากลองได้ไปว่าเลย
โอ้ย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 
อ้าวยิงก่อนเติบเติบ
จิบอายิงพี่น้อง เดี๋ยวเช็ดกล้องก่อน ขอไปใน กล้องสั่นด้วยนะครับ
ตาเลยตาเพื่อมันออกมา
ดูพี่น้อง จะกลับหาดใหญ่ได้มารอรถอยู่นะครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้วสิบนาทีก็ยังไม่ถึงอีกรถ เมื่อกี้เพื่อนผมมาส่งแล้วนะครับ อันนี้กำลังจะกลับมาเดี๋ยวฝนก็จะตก กล้องเปียกไปแล้วเนี่ย โอเคนะครับถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับแล้วเจอคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ว่าทำอะไรโย ว่าสะดวกคุยไหม หวังว่าจากใจ อย่าเท็จเรานาสู่